ตุปฐานกิจสมความปรารถนาของมารดาเช่นนี้ ว่าเป็นสัตบุรุษ เป็นคนกตัญญูกตเวที
ไม่อย่างอีดำเนี่ยหนูจะนับถือก็คือว่ารู้ไงใช่ไหมก็หนูอยาก
มีศรัทธาบริบูรณ์ด้วยศีลเป็นที่น่าสรรเสริญอย่างยิ่ง
ดำ นับถือเขาว่า
แม้ตัวท่านเจ้าภาพเอง
ปากมาก
เมื่อได้บำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน แก่ท่านมารดาเช่นนี้
หนูพูดอะไรหนูพูดตรงๆอ่ะหนูไม่มีลับหลังหนูพูดอะไรหนูพูดตรงๆชอบก็ชอบไม่ชอบหนูก็ขออภัยด้วยนะแต่หนูกล้าไป
ย่อมได้ความยินดีปรีดาปราโมทย์เบิกบานใจ ข้อนี้สำเร็จเป็นกุศล ส่วนปิตุปฐานทำอย่างอุปริม
พูดกันคือว่าอย่างนั้นแหละ อีดำหนูจะเป็นคนแนะนำทุกอย่างเนี่ยหนูฟังทุกอย่างหนูก็อยากถามไปว่าต้องการอะไรบ้างหนูรู้เรื่องเขาโง่เขานับถือ
ที่สำเร็จด้วยจิตอันสหรคตด้วย โสมนัสและสัพยุตด้วยญาณปรีชา แม้โสนบัณฑิตก็ได้ภาสิทธิบรรณาปิตุปฐาน ว่าเป็นเหตุแห่งความชื่นบานของบัณฑิต
โอ้ยตังค์เป็นกระสอบ
โดยพระคาถานิคนภาสิทธิว่า
จะไปใช้เท่าไหร่มันจะหมด
อานันโท จะปะโมโท
ถูกต้องเพราะตายมันใช้ไม่ได้
จะสะทาหสิตกินิตัง ปิตลัง ปริจนิตวานะ ลัพพเมตัง วิชานตา ความยินดี บันเทิงจิต หัวเราะเล่นหัวได้ ในการทุกเมื่อนี้ อันบันอันบัณฑิตผู้มีปรีชารู้แจ้ง เหตุผลประจักษ์ชัดจะพึงได้ เพราะปฏิบัติบำรุงมารดาของตน ดังนี้ บุญกุศลทักษิณานุปทานกิจ คุณแม่ชื่นยิ้มเนียม ที่ท่านเจ้าภาพได้บำเพ็ญอุทิศกัลปนาผล แก่ท่านมารดาผู้วายชนนี้ หากท่านบรรดาได้ทราบด้วยญาณวิถีทางใดทางหนึ่ง จะพึงอนุโมทนาด้วยความปรีดาปราโมทย์เป็นอย่างยิ่ง ปฐกถาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้